สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับสวัสดิการค่าเล่าเรียนบุตรของข้าราชการนะครับ ซึ่ง ในค่าเล่าเรียนบุตรของข้าราชการการเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ก็คือ มัธยมศึกษาตอนต้นก็คือม.1 ถึงม.3 เนี่ยสามารถที่จะเบิกค่าเล่าเรียนได้เท่าไหร่ ในเรื่องสวัสดิการค่าเล่าเรียนบุตรข้าราชการนะครับ ซึ่งตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 0422.3/ว 257 ลงวันที่ 28 มิถุนายน 2559 เนี่ยเขากำหนดอัตราเอาไว้นะครับ เรามาดูในสถานศึกษาของทางราชการกันก่อนนะครับ สถานศึกษาของทางราชการ ในการศึกษาบุตร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือม.1 ถึงม.3 เนี่ยเขาให้เบิก ทุนการศึกษาได้ปีละไม่เกิน 4,800 บาทนะครับ ปีการศึกษาละไม่เกิน 4,800 บาทสำหรับสถานศึกษาทางราชการ ทีนี้เรามาดูอัตราค่าเล่าเรียนบุตรในสถานศึกษาเอกชนกันบ้างนะครับ สถานศึกษาเอกชน ก็จะมี2กรณีก็คือกรณีที่สถานศึกษาเนี่ยเขาไม่ได้รับเงินอุดหนุนนะครับ ก็จะ เบิก ค่าเล่าเรียนของบุตรเนี่ย ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษาละไม่เกิน 15,800 บาทนะครับ ส่วนสถานศึกษาเอกชนที่รับเงินอุดหนุนเนี่ย ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นม.1 ถึงม.3 เนี่ยเบิก ค่าเล่าเรียนบุตรได้ไม่เกินปีการศึกษาละ 3,300 บาทนะครับและนี่ก็คืออัตราค่าเล่าเรียนในสถานศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือม.1 ถึงม.3 นะครับซึ่งเป็นสวัสดิการค่าเล่าเรียนบุตรของข้าราชการนั่นเองนะครับ